สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนาย Yoshi Hikaru นั่นเองอยู่นี่อยู่กับเกม Tokyo 7th Sisters กัน part ที่2กันอีกแล้วนั่นเองนะครับต้องขอทวนเหตุการณ์คราวที่แล้วก่อนนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับนะฮะ
なんか胸ばっか見てない？
เหมือนนายจะมองหน้าอกแต่ชัด มึงถอดเสื้อเลยเดี๋ยวกูดูแน่นอนมึงถอดเลยซึ่งเขาก่อนครับเราเนี่ยนะครับนะคลิปที่แล้วมีทำการเล่นไปแล้วใช่ไหมครับผมนะ
なんか胸ばっか見てない？
แต่ดูเหมือนว่า โอ้ยดอกไอ้ดูเหมือนว่าครับคลิปเขาที่แล้วของเราติดลิขสิทธิ์ไปนั่นเองนะครับซึ่งลิขสิทธิ์แรงมากเลยนั่นเองนะครับผมส่วนเนื้อเรื่องอะไรต่างๆนานาอยู่ในคลิปแรกหมดแล้วนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น
なんか胸ばっか見てない？
สักพักจะให้กูมองนมอย่างเดียวมึงเรื่องอะไรไอ้ดอกเลยโอ้ย
งานนี้มีปี้
แน่นอนครับนะฮะเกมก็จะมีการจับการ์ดกาชาหรือแหล่งไอดอลนั่นเองนะครับผมและวันนี้ผมก็จะมาจับไอดอลกันอีกรอบหนึ่งซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่านี่เป็นการอัดเทปที่ 28 ของวันนี้นะครับเพราะว่ากูอัด fail มาหลายรอบแล้วนะไม่ว่าจะเป็นบนมือถือ แล้วก็บนมือถือ จนกระทั่งโมโหจนย้ายมาอัดในคอมนะฮะเพราะว่า ปวดหัวถั่วตัด <laughs> มันอัดแล้วมันแบบ อะไรวะมันแหลกโคตรๆเลยนะฮะซึ่งก็เลยย้ายมาเล่นในคอมรู้สึกดูดีใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับผมนะวันนี้เราจะมาหมุนกาชา กันนะครับเพราะว่าอันเมื่อกี้นี้มันบินไปแล้วนะฮะโอเคก็ตามนั้นนั่นเองนะครับเราจะมาหมุนกาชาออดิชั่นกาชานั่นเองซึ่งไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมกาชาผมแม่งลดไปเยอะนะครับเพราะว่าแม่งอัดหลายรอบแล้วต้องมาจับหลายรอบเนี่ยครับผมนะแม่งเอ้ยปวดหัวถั่วตัดนะฮะโอเคเราจะดูกันว่าเราจะได้ไอดอลแบบไหนเห็นว่าเขามีเพลงใหม่เข้ามาด้วยฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาร้องเพลงใหม่ให้ดูกันแล้วกันนะครับไปหมุนหนึ่งรอบอยากได้แคร์ชาวบ้าน ไม่ใช่ตังเราตังใครวะเอาชิบหาย โอ้โหได้ใครมาครับนี่ นะฮะโฮชิ โอชิโอ้ my god โฮชิกาคินะ โอ้โหชุดในออกไปข้างนอกโอ้แม่โลลิคอนสาวน้อยโอ้แม่โลลีโอ้ นั่นเอง โอ้ light skin เป็นไงบ้างโอกาส55ที่จะคะแนนจะเพิ่มขึ้นโอ้แม่โลลีโอ้จับอีกรอบหนึ่งครับ จับอีกรอบหนึ่งเรามีตัวหมุนเราไม่ใช้เราใช้กาชาครับเราหน้าด้าน <laughs> อย่างนี้ก็ได้ได้เลยเราจะได้อะไรกันมาโอหมี โอหมีโอหมี มิโดริครับผมเนี่ยมิโดริมิสุซางิมิสมัสุรินั่นเองนะครับในชุดออกเดทอูเม อูเม ชุดน่ารักโลลีง่ายไหมวันนี้จับได้แต่โลลีวะชิบหายอ่ะจับอีกรอบนึงเป็นรอบสุดท้ายครับผมดูสิจะได้ใครมาขอเป็นผู้ใหญ่บ้างเถอะ Seven Audition ไปนะครับไป อูเมเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือชุดฮาโลวีน <laughs> อูเม อูเม โลลิโอ้ my god โอ้ยจับได้แต่ตัวโลลิคอนทั้งนั้นเลยนะซึ่งการจับการ์ดนี่รู้สึกหลังๆจะมีการแบบใช้เหรียญ ในการจับการ์ดแล้วนะฮะจะเป็นเหรียญส้มเอ้ยเหรียญเงิน กับเหรียญขาวปะเหรียญเงินกับเหรียญทองเนี่ย พวกเนี้ยนะฮะเหรียญฟ้าอ๋อเหรียญฟ้ากับเหรียญเงินเอ้ยเหรียญน้ำตาลกับเหรียญเงินนะฮะก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งทางเราไม่มีเหรียญฉะนั้นก็ไม่จับครับผมเพราะมันไม่มีเหรียญ เหรียญอยู่ศูนย์ศูนย์กับศูนย์ศูนย์กับศูนย์ศูนย์กับศูนย์เนี่ยโอเคกลับไปเลยแล้วกันนะครับนะฮะ สิ่งแรกที่เราจะพูดก็คือว่าคลิปผมติดลิขสิทธิ์ไปใช่ไหมทีนี้มันติดเพราะอะไรครับมันไม่ใช่เพราะตัวเกมหรอกครับแต่มันติดเพราะว่าไอ้ตรงโหมด live stage นี่แหละครับเพราะมันเป็นเพลงญี่ปุ่นใช่ไหมทีนี้ถ้าใครได้ยินเสียงเกมนี้เบาและเสียงไมค์ผมดังไม่ต้องแปลกใจว่าผมกำลังหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์อยู่นั่นเองนะครับหรือถ้าใครสงสัยว่าผมเล่นเกมเพลงนี้อยู่แล้วจู่ๆมีเพลง background มาจากไหนเนี่ยมันต้องแปลกใจครับไม่ต้องแปลกใจผมเล่นแทรกให้มันจับตรวจไม่ได้นั่นเองนะครับไอ้นี่ก็หาว่ามองนมจะมึงถอดเสื้อมา
胸ばっか見てない。
มึงถอดเสื้อมาเลยกูมองแน่นอนอีดอกเอ้ย มาไปที่โหมด live stage กันดีกว่าครับเห็นเขาบอกว่ามีเพลงใหม่เข้ามาใช่ไหมเพลงใหม่อยู่ไหนอะ เพลงใหม่ ไหนเพลงใหม่ครับนี่ไงนิวไหนลองเล่นดูซิ ว้าว That's my rock and roll my bro อันนี้เพลงอะไรครับ Trip or Trip Yo dance dance พี่น้อง dance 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 เอาเพลงชิบหายไม่ร่วง มาเล่นเพลงนี้ Trip or Trip ไปกันเลย สุกิยากิไปเลยไปสุกิยากิ ไปเล่นเพลง Trip or Trip สุกิยากิ เอาเลยครับเริ่มทำการ starting โอ้โหมาเร็วมากมาเร็วโอ้โหใจเย็นๆโอ้โหโอ้โหไม่ทันไม่ทันไม่ได้ โอ้โหลืมกด โอ้โห โอ้โห ไม่ทันเลย ไม่ทันเลย ใจเย็นสิแม่งไม่ทัน โอ้โหไม่รู้ไหนซ้ายไหนขวาเอ้าชิบหายเล่นใหม่ เสร็จสิ้นจะเล่นใหม่อะครับยกเลิกรายการใช่ไหมยกเลิกเล่นใหม่ไม่ทันเมื่อกี้ลืมกดเมาส์ซ้าย ลืมกด แม่งเอ้ยไป ลุยครับ ลืมกดอัดหลายรอบแล้วในมือถือมันไส้มันหนีอัดในคอมดีกว่า ดูดีกว่าเยอะดูดี กลุ่มก็ไม่กลุ่มว่าซ้ายอูเหม มาเริ่มครับมึงจะมาด้านไหน เอามา เอา เอาแม่งพลาดแล้วเอาแม่งพลาดเอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยชิบหายแม่งรัวใจเย็นรัวโอ้โห โอ้โหเพลงแม่งมันมาก เอาพลาดเลย เอามันยกหัวแล้วมัน เดี๋ยว แม่งไม่ทัน แม่งเมาส์กูพังแล้วงานนี้
やってみますね。
นั่นไง <laughs> เอาใหม่ต่อกำลังมันโอ้ กำลังเป็นชาวล็อก ไอ้ชิบหายกูพลาดเลย เอาอันนู้นอันนั้นมาใส่มาขวาเลยนะเอามา โอ้โหโอ้โห
行きますよ。
โอ้โห มาเอ้ยมาเร็วมาเร็วเกิน เดี๋ยวกูว่ากูเลิกเล่นเถอะโหมดนี้ช่างแม่งนะครับปล่อยไปมันไป ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวแม่งติดลิขสิทธิ์นะฮะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับนี่คือโหมดคร่าวๆของเพลงใหม่นั่นเองนะครับผมโหมดเพลง Zero เป็นยังไงขอลองจิ้มหน่อยสิจิ้มเข้าไป โอ้โหเพลงแม่ง ไป
私に目覚めなさい。
แม่งเอ้ยเพลงใหม่มาเร็วในโหมด normal นี่แบบโคตรโหดนะลองเล่นเพลงนี้ดู อ้าวยี่หาย
ちゃちゃっとやるわよ。
มาดี มาดี
歌うのは嫌なんだけど仕方ないですね。
มาเอาสิ อ้าวแม่งพลาดเลย เอาอ๋อแม่งอันนั้นใส่อะไรขวา เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยจังหวะมาแล้วจังหวะมาแล้วเอาไหมเอามาเอามาเอาแม่งพลาดเลย
稽古通りに
มัวแต่เรียกจังหวะ
やってみますね。
แม่เรียกจังหวะเรียกใจเธอ อ๋อ เอาแม่งพลาดเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเร็วไป เพลงนี้ทำไมมันช้าจังวะช้ากว่าเพลงเมื่อกี้อีก มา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  เอาดิเอาดิ เอาแม่งพลาดเลย โอ้โหอย่างนั้นก็ได้ C ครับไม่เป็นไรอ่ะเราจบเพียงเท่านี้ก่อนแม่งเอ้ย กดลำบาก เล่นคอมแม่งลำบากกว่ามือถืออีกแม่งเอ้ยนะกลับไปที่โหมดเก่าดีกว่าของเราเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะ
あくび
โอเค
しょうもないわ。
ในเมื่อเราเล่นโหมด stage live stage กันแล้วว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมครับผมเนี่ยทีนี้เราจะมาเล่นโหมดใหม่ที่เข้ามาในวันนี้กันดีกว่าครับผมกับโหมด versus battle กันนั่นเองนะครับผมซึ่งจะสู้ไปทำไมกูก็แพ้ชาวบ้านอยู่ดี
なんか胸が痛い。
อ่ะโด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  โอเคเราจะมาให้เป็นไก่ให้ชาวบ้านเขาชนะกันไปอ่ะเริ่มเล่นกันเลยเดี๋ยวเราจะไปโหมดอื่นๆกันบ้างดีกว่า See you
全面協力
รวมพลังแห่งโรงเรียนอาเมยุริ
アマユリ高等学校文化祭
โอ้โหเอ็กเปิด
チャプター1。
อะไรครับเนี่ย chapter 1คุโจคุเมะ
帰り支度してスタジオ行こうかしら。ね
ครับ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 
えねえ、梅ちゃん。
นี่อุเมะจัง
あのクレープ屋さん。いな。
โลลีอุเมะ
もう一昨日も行ったんだけど。
แม่เจ้า งานนี้มีปีเอ้ยเดี๋ยว
全部食べるまで通う気。
โอ้โหดูเลยเอาเพื่อนร่วมชั้น
あって
น่าจะเป็นเรา
梅ちゃん。
จะข้ามไปได้ไหมข้ามเราไม่รู้เรื่องเราไม่ได้เป็นสายนี้ข้ามไป นะเข้าร่วมอีเวนต์ครับผมนะ ไป easy normal เอา easy ก่อนไม่ไหวเพลงนี้เลยมาเพลงใหม่เลือกใครเดเอาใคร เลือก unique นี้ไม่เอา นมทั้งนั้นเลยเอา <laughs> เอานมเอานมไม่เอาไม่เอาไม่เอามิชิดเอานมนมมาเลยนะนมแม่เจ้านมโอ้ยโคนมนม my boobs โอ้โหนมเจอกับนมนะฮะเริ่มเป็นสีรออะไรล่ะครับ อย่ามาให้มันดูถูกเรา รู้สึกป่าว่าแมวเล่นเกมนี้มันเป็นยังไงแม่นมกับนมปะทะกันมา นมมีหัวใจด้วยเป็นไงโคตรโหดเป็นไงโอ้โหอย่ามาสู้กับนมเรานะฮะเดี๋ยวตกหัวทิ่ม นมกับนมสู้กันครับ เอาดิเอาดิเอาดิ เอาผิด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 นิดเดียวผิดนิดเดียว เอาดิเอาดิ เอามา easy กูง่าย เอาไป เอาสิ easy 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 โจโตคิวซ่า มาเลยหนูจะตบให้หนมดิ้นมาเลย เอาเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้โหมาเร็วมาก โอ้โหพลาดเลยโอ้โห โอ้โหพลาดเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยบังแม่งเอา อ่ะเดี๋ยวกูเริ่มมึนแล้วเนี่ยเอา อันไหนเมาส์ซ้ายไหนเมาส์ขวาเนี่ย มาดิมา เอาแม่งมึน แพ้เลย easy easy ไม่ยอมไม่ยอม นมไม่ต้องไปแพ้ใคร ผมก็เข้าใจเล่นเกมนี้ต้องหืนเข้าไว้ ว่าเขาให้เล่นกูก็ต้องเล่น มา อ้าวแม่งหาย
こんな感じですか？
มา แม่งเอ้ยกูเริ่มมือแล้วอันไหน W อันไหนเมาส์ซ้ายเนี่ย
そんなに心の中が
มารอบแรกจะสบายรอบต่อไปนี่นรกแตก มา อ้าวแม่งมึน
落ち着いていきましょう。
มา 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 ไม่ยอมแพ้เล่นจบเกมเอายิบหายพลาด มือ มา ไม่ยอม ไม่ยอม ปัดโธได้บีอีกแล้ว ก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันโนนะครับผมนะฮะ ซึ่งถ้าใครอยากไปลองเล่นดูก็ไปลองเล่นกันดูเลยแล้วกัน แม่งคะแนนไม่ได้อีกทีหนึ่งโอ้ผมแม่งขี้เกียจมาตั้งปุ่มใหม่ แม่งลำบากมาก <laughs> นั่นเอง เราไปดูในโหมดของในโหมด Event PVP กันดีกว่า ไม่รู้จะมีหรือเปล่าในโหมดนี้นะครับผมนะ เข้าไปที่โหมดเนื้อเรื่องกันเลย เอาโหมด PVP หายไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเอาของเก่ามาใส่ <laughs> อันใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งอัดเอาไว้แล้วก็นั่นแหละ อันที่ผมอัด fail ไปนั่นเองนะครับผมนะ ก็ไปไงก็ไปดูกันเลยนั่นเองนะครับ ตัดเลยตรงนี้ฉับฉับฉับไปกดที่อีเวนต์เลยแล้วกันเนาะส่วนโหมด area เนี่ยให้ทุกคนลองไปเล่นกันดูดีกว่าครับผมนะอ่ะอีเวนต์ กดเข้าไป นะครับ Special Stage 1นะ ผมเนี่ยมี AC แล้ว ที่บอกไปว่าไอ้3คลิปก่อนหน้านั้นที่ผมอัพไปเนี่ยนะอัดและ fail เนี่ยคือมันอัดตั้งแต่วันที่1วันที่2วันที่3นี่เข้ามาวันที่4แล้วก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะนะถ้ารอบนี้อัดแล้ว fail อีกก็ โอ้ยปวดหัว <laughs> ปวดหัวการอัดเกมมือถือแม่ง หนักหนาสาหัสนะปวดหัวถั่วตัดนะฮะใส่หูฟังเล่นก็ไม่ได้นะฮะต้องมา เล่นแบบพูดในมือถือตรงๆอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับอาจจะมีเสียงผมเนี่ยเบากว่าเกมก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะนะเดี๋ยวถ้าเสียงผมแม่งดังเบาขออภัยด้วยแล้วกันเนาะผมไม่ตั้งค่าเสียงไมค์ไม่ค่อยเป็นในมือถือนะฮะ เช็ค ผมไม่เจอศัตรูนะครับ นั่นไงไอดอลคู่แข่งครับ ใครเอ่ย ใครเอ่ยแม่นี่มันสาวนมสามเหลี่ยม แม่เจ้าทำการต่อสู้สิครับรออะไร นะครับซึ่งในการต่อสู้เนี่ยเอาแหลกแหลกแหลกเอาแหลกเอาแหลกครับแหลกค้างค้างแหลก เป็นไงครับการเล่นในบนมือถือ โคตรโหด ซึ่งการโจมตีในการใช้โจมตีของอีเวนต์นี้เนี่ยต้องใช้ไมโครโฟนพลังสูงในการโจมตีนะครับซึ่งผมมีจำนวนอยู่6ชิ้นจากปกติมีอยู่11ชิ้นนะฮะ ตีไปเยอะนะฮะแล้วก็ต้องใช้ stamina ในการ สู้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งโอเคต่อสู้เลยครับผม นี่ครับ ใช้ไม้พลังโจมตีสูงซึ่ง เสียค่าCP ด้วยนะครับก็คือค่า อ๋อค่า CP คือค่านี้เปล่า ไอค่าข้างล่างนะฮะ โอเคเราไม่สนใจเรามาตีกันเลยดีกว่า นะครับเราจะมาตีมินาโกะนะฮะ Summer นะครับ Summer Festival นะฮะใต้ฟ้าสีครามนะ ตีเข้าไปเลย นะครับในช่วง summer นี้ตีเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งมัน summer ได้เหรอวะตอนนี้มันช่วงหน้าฝนหน้าร้อนไม่รู้เหมือนกันแม่งจะตกกับ แดดออกไม่รู้เหมือนกันแม่งจะช่วงหน้าร้อนหรือหน้าฝน แม่งเอ้ย รู้สึกว่า connect นานมากในการตีครั้งนี้ โอ้โห ตรงนี้สุดยอดจริงๆเลยแหละ เธอเองนะก็ให้สนุกมากกว่านี้สิ โอ้โห มีการดูถูกเรา Summer Festival เร็วๆเข้า เร็วๆเร็วๆอัดมือถือนี่ก็ทำใจหน่อยฮะ มันโหลดนานอย่างนี้ ไม่เหมือนในคอมในคอมนี่แบบว่ามันจะโหลดเร็วนะฮะ แต่นี่ในมือถือไงนะครับ frame rate ก็รับไม่กี่ frame rate นะฮะ ได้เวลาตีแล้วครับผมนะ โอเค ไอดอลระหว่างเรากับมันนะตีครับ ไอดอลของฉัน ชุดแม่มด กับเปิดอกกับมิวาโกะนะฮะ ใช่ป่ะ มันชื่อมีอะไรลืมละ ใช่ มิวาโกะถูกแล้ว มา ตีครับงานมีตี 3 2 1 ตีครับ ตี เรียบร้อยครับ win เลย ดูเลือดผมซะก่อน 63,000มันตั้งพันกว่าบาทเอง โอ้โหพันกว่า เรียบร้อย you win ง่ายเร็วรวดเร็วทันใจทีวีบอดแบน ไง โดไม่ธรรมดาบอกเลย นั่นเลยครับในการอัดมือถือครั้งนั้นนี่เป็นอะไรที่ปวดหัวมากๆเลย แล้วก็ผมก็ไม่สามารถอัดในโหมด Event PVP ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เมื่อกี้ที่เราชมไปเมื่อกี้คือโหมด PVP นั่นเองนะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้ได้จบลงไปแล้วนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาคือ Versus Battle นั่นเองนะครับผมเป็น อีเวนต์แบบใหม่ที่หลายๆคนต้องการที่จะมาสู้กันเองนะครับผมนะตอนนี้ผมขอรับของขวัญก่อนนั่นเองนะครับผมนะฮะก็ไม่สามารถถ่ายอีเวนต์นั้นได้นั่นเองนะครับเพราะมันอย่างที่ดูไปเมื่อกี้นี้มันช่างอู้อี้นะครับผมนะใครอยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นบนมือถือแล้วก็โหลดได้ทั้ง
ถ้าใคร
iOS แล้วก็ Android ลิงก์โหลดหาได้ที่ไหน หาได้ที่ลิงก์โหลดใต้คลิปที่คุณกำลังดูเลยนั่นเองนะครับ ถ้าใครดูในมือถือก็สามารถกดที่คำอธิบายด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมมีให้โหลดแน่นอนครับ หรือจะเป็นลิงก์ตรงแชทก็เป็นได้กับลิงก์ให้โพสต์นะหรือให้แสดงความคิดเห็นก็มีเหมือนกันผมจะแปะไว้ทั้งสองที่เลยแล้วกันเองเพื่อเป็นการสะดวกสบายนั่นเองนะครับและวันนี้ต้องขอตัวกันนะครับไว้วันหน้าเจอกันใหม่กับเกม Tokyo 7th Sisters นั่นเองต้องขออภัยที่ถ่ายอีเวนต์ PVP ได้แค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามันอูอีนะฮะถ่ายในมือถือมันอูอีนะถ่ายไม่ทันด้วยนั่นเองนะครับไว้ก่อนหน้าเจอกันใหม่กับผม Yoshi Hikaru นั่นเองนะครับไว้ก่อนหน้าไปแล้ว
なんか胸ばっか
ไอ้นี่ก็ให้มองนมจังเลยเดี๋ยวมีปี้แน่นอนเลยงานเนี่ยฮะ